ไปค่ะ เที่ยวตัวเมืองกันจ้าทุกคน นั่งรถไฟอีกแล้ววันนี้ อากาศหนาวๆเย็นๆมาก
Hello, and welcome on board this L N E R Azuma to London King's Cross.
หาเพื่อนสาวแล้วจ้า ถึงสักทีนั่งรถไฟตาเหลือกห้าชั่วโมง อันนี้เป็นของปลอมเหรอทุกคนหรือว่าของจริง อันนี้ของปลอม อันนี้ของจริง ของจริงอยู่ตรงนี้ มีผสมกันนะคะทุกคน เรามาดูร้านดอกไม้ ที่กันตรงในเมือง ป๊าดหกสิบห้า
ใช่ร้อยหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ sorry
มึงระวังคนนะ ไป
อ่ารู้ไหมค่ะ
แล้วให้กูช่วยกดไหมพี่นี่ไงมันจะมีพวกดารามาเปิดตัวนักแสดง
อุ้ยแม่
ไฮโซเลยนะเนี่ยเดินเนี่ย
ไปดูกัน
ระวังระวังระวัง
ดูก่อน
ไปดูเนี่ยไม่เป็นเปิดตัวอ่ะ ไม่ระวังรถ เข้าไป มันเป็นถ่ายรูปกับพวก
ต้องดาราฮอลลีวูดเหรอ
คนดัง เออซารามา